นี่พี่ดูโทรศัพท์หน่อยดิ เออ14อะไร
แต่เช็คหนา
เป็นเครื่องเท่าไหร่
มันไม่ได้อ่ะผมซื้อ
ถูกโปรไหมถูกโปรไหม
ผมใช้รายเดือนฟรีอยู่แล้วซื้อกับทูไง โปรขั้นต่ำที่มันให้เริ่มผูกโปรอ่ะผมใช้หลังนั้นอยู่แล้ว เท่ากับผมก็จ่ายรายเดือนเหมือนเดิมแล้วมันได้ส่วนลด2,500ผมใช้โปรนั้นอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ผมใช้ทูพอยต์อีก1,000แต้มลดอีก1,000ไม่รู้ว่าลดไปเยอะแล้วขายเครื่องเก่าได้อีก4,000อ่ะ
เท่ากับได้เครื่องนี้ไหมเท่าไหร่
20,000เท่าไหร่ไม่จำไม่ได้ มันผูกโปรอยู่แล้วเอ้ยมันใช้รายเดือนโปรนั้นอยู่แล้วไง
Thank you มาแล้วมาแล้ว
อ๋อสเปคว่า
อยู่เพชรบูรณ์จ้า
แน่นอน
หืม
อะไรวะตามหนังสเปค มีทุกเวอร์ชันหน่อย เออผมเอาไป
สวัสดีจากเจียงใหม่ครับ มากินข้าวกันก่อน อุ้ยไม่เอาน้ำเย็นได้ไหม
เออเออเออเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
เอาน้ำแข็งไหม
มันยัง
ถ่ายน้ำแข็งเฉียดเฉียด
เอานี้ก่อน
เอาเหลือแค่ก้นแก้วนิดหน่อยก็พอ
ยังจะกินอีก
ก็มันไม่ชื่นใจ
อุ้ยขึ้นสมองเลยเนี่ย
โอ้ยตายตาย เดี๋ยว
ไอ้ที่มันมีสามป่อมอย่างเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนั้นมันโปร
โอ้เหรอ
สวัสดีทุกคนครับ
แต่จริงแค่นี้ก็โอเคแล้ว
อืม
ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาใหม่แล้วนะครับ เราเจอคนที่อยู่ในเหตุการณ์ละ
แล้ว
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมากันเยอะแล้วเหรอ
ยัง
ที่ไม่ใช่โปรอะแต่ที่มันคือมันเป็นแบบธรรมดา
เราเจอคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ธรรมดาแล้วมันก็จะมี iPhone 4 Plus แล้วมันก็มี iPhone
คืนนั้น ที่บ้านยอดห้วยแก้วแล้วครับ
ธรรมดามันจะเป็นตัวเล็กใช่ไหม
แต่ไม่รู้นะ
แล้ว
ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่า
เท่าไหร่ถูกโปรเท่าไหร่
256
น้ำผึ้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวต้องมาตามลุ้นกันอีกที เดี๋ยวไปคุยกับเขากันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอกินข้าวก่อน
ครับ
ตอนนี้อยู่กับสมาชิก ทีมอีเต้ยอีจันนะครับ
ถ่ายนานหลายแล้ว แทนไป
อะไร
วันนี้ตื่นเต้นวันนี้ได้ลุ้น
อัน วันนี้ได้ลุ้น
ไม่อยากกินข้าวละไปเลย
วิดีโอคอล
อันนั้นช่างภาพสองหนุ่มนะครับ อันนี้น้องป้อนข้าว
เออไหว้สวยน้องสาว
ไว้สวย
เดี๋ยวนะ
คดีน้ำผึ้งอ่ะ ไม่ใช่คดีน้ำผึ้งคดีฆาตกรรมเจ้าของไร่ข้าวโพดเมื่อปี 2524อะครับตามไม่ได้แล้ว เพราะว่าไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วที่อำเภอสภ.ลาดยาวนะครับก็ ที่สภ.นั้นแหละเป็นคนทำเพราะว่าเมื่อ40กว่าปีที่แล้วอ่ะ อำเภอลาดยาว แม้กระทั่งบ้านห้วยแก้วอำเภอแม่วง แล้วก็ไอ้ตำบลอะไรนะ
แม่เล่เอ้ยไม่ใช่
ตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงถูกแล้ว
เออ ไปอยู่ของตำบลแม่เล่
ช่วงนั้นน่ะเป็นอำเภอ
ครับไส้กับ
ลาดยาวหมดเลยนะครับไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจมาละไม่มีใครตอบได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนเป็นคนทำสำนวนคดีมันก็หมดอายุความไปแล้วอะไรเงี้ยพอจากคำบอกเล่านะเขาบอกว่าจับเจ้า จับ มือปืนได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า ก็ไม่มีใครตอบได้อยู่ดีพอจับมือปืนได้ค่ะสำนวนคดีตามกฎหมายแล้วเนาะก็อาจจะส่งทำลายได้อะไรเงี้ยครับสำนวนคดีนะไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจคนเก่าคนแก่ที่เกษียณอายุไปแล้วอะไรเงี้ย ก็ เขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันณปีนั้นมีคดีฆาตกรรมเป็นที่หนึ่งเลยในอำเภอลาดยาวตรงนั้นน่ะของประเทศไทยเลยนะครับมันก็ โอ้โหจับต้นชนปลายยากเนาะ สวัสดีครับผม
จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอไหน
อำเภอเมือง อยู่อำเภอเมืองเลยนะครับ
อ่านเจอเม้นต์หนึ่งอ่ะเขาบอกว่า ลุ้นเอาใจช่วยจนความดันขึ้นแล้วเนี่ยเขาบอก
ไว้ กินยาลดความดันด้วยนะคุณพี่ ลุ้นจริงแล้วก็เครียดจริงคดีนี้เนี่ยเคสนี้เนี่ย แต่ขอกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยววันนี้เครียดด้วยกันทั้งวันเลยไม่รู้จะไปตามหาต่อยังไงนะ ตอนนี้หน้าเพจเรานำเสนอประเด็นอะไรอยู่
ตอนนี้จบ part แรกไปแล้ว
อะไรนะ
จบ part แรกไปแล้วคือเอียด ตามหาเอียด
ประเด็นอะไรอยู่ตอนนี้ ตามหาเอียดก็ไม่เจอใช่ไหมจากคำบอกเล่าก็คือตามหาเอียดตามหาขวัญ
ใช่
ขวัญ
ไม่เจอซึ่งคำบอกเล่าก็คือเอียดกับขวัญเนี่ยเป็นลูกจ้างของพ่อรวยแล้วก็แม่แสนโตสารเดชนะครับพ่อรวยพรมเมืองไม่เจอ ไม่มีใครรู้ว่ามีชื่อขวัญมีชื่อเอียดอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ขวัญเดียวกันหรือเปล่าเอียดเดียวกันหรือเปล่าเขาพริกไทยเอ่ยหลังวัดคลองคางเอ่ยไปหามาหมดไม่มี
เฮ้ย
นะครับ
ป้อนกินอะไรอะลูก
ต้มปลาจ้ะ
ต้มเลือดหมูจ้ามื้อเช้านี้ เจ้าเบิ่งเด้อ ต้มเลือดหมู เป็นตาแซ่บมือ ปัว ปือ ปา
ใช่ครับ
ไหนทักทาย FC หน่อยแล้ว
ไหนอ่ะได้ยังไม่ได้ใช่ไหมครับกาแฟ
แม่ค้าร้านอันนี้เป็นเจ้าไอเป็น FC นี่ เจอพ่อแม่แล้วยัง อ๋อโอเคโอเค <laughs> วันนี้มาตามหาน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งเคสล่าสุดเลย
มีกาแฟเย็นของผมแก้วหนึ่งนะไม่ต้องหวานมากนะคะหวานครึ่งเดียว
แม่มีไข่ลวกไหม เอาหนึ่งอันครับไข่ลวกหนึ่งอัน
โดบเหรอ
ลุงเจี๊ยบบอกนะเล็ก
เอ็มไม่นั่งเหรอ
นะเล็กดูอยู่ร้องไห้แล้ว
อืม
นะเล็กดูอยู่ร้องไห้อยู่ดูแล้ว
อ่า
แม่เล็ก
นะ
ตอนนี้เต้ยเจอคนที่อยู่ในเหตุการณ์ละ แต่ไม่รู้นะว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าน้ำผึ้งอะไรยังไงต่อนะครับเดี๋ยวให้เขาเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังแล้วเดี๋ยวเต้ยจะค่อยๆแกะจากที่เขาบอกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปตามกันดูนะครับเพชรบูรณ์อยู่แถวไหนอยู่ที่
เมืองจ้า
อำเภอเมืองจ้า
มีคนรันมัน
กูก็จะไม่คุยแล้ว
กินข้าวเศร้าอยู่ เต้ยอยากกินมากเดี๋ยวอ้วนไม่สวยอันน่ะ
บ้านไหน
ก็ให้กินหน่อยเตี้ย
นี่เหรอ
ไม่เยอะไม่เยอะกินไม่เยอะ
ไอ้คนที่ไหนอะ
นี่ยังไม่ซ้อนเลย ขอซ้อนหน่อย
ใครยายเล็กร้องไห้แล้วเหรอเขาบอกอ่ะ
ไม่เล็กร้องไห้แล้ว ก็แค่คนคนหนึ่ง คุ้นจังเลย คุ้นชื่อ
นี่
Facebook นี้จังเลย
คนที่เคยมาดู
ฮะ
เนี่ย
กินข้าวกันหรือยังครับลูกเพจ
ทำอะไรไม่ได้เลยโทรศัพท์แบตเหลือ3%ไอ้ตูมากุญแจไปสายอยู่ในรถ
มันเคาะห้องอ่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วก็ เกลียดปลุกไอ้เกลียดเรียก
เมื่อคืนนอนกันกี่โมง
โอ้แป๊บเดียว ที่ 5 ทุ่มครึ่งที่เราไปละ
ตก
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ไปตามหาน้ำผึ้งด้วยกัน เคสนี้น่าจะเป็นเคสที่ยากที่สุด เคสยากก็เจอมาหลายเคสเนาะ
ยาก
แต่อันเนี้ยมันดีที่มันยากแล้วมันมีแบบเบาะแสมาเรื่อยๆน่ะ แล้วเราก็ตามได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงนะ
ซึ่งจริงๆมันผ่านไป 40 ปีแล้วนะ
คนเก่าคนแก่คนล้มหายตายจาก คดีไอ้เคสระยะเวลาเดียวกันตามหาไม่เจอก็มี มันขึ้นอยู่กับเบาะแสจริงๆครับลูกเพจ ไม่รู้ว่าเบาะแสนี้ปลายทางจะเป็นยังไงนะลุ้นอยู่เหมือนกัน
วันนี้ใคร รีบกินไปหาซื้อข้าวมากินอะไรเลยนะรอเลยนะ
รอเลยรอเลย
อเล็กบอกฝากความหวังไว้
แฟของใครคะ
ของผมครับ
มีซอสแม็กกี้ซอสมะเขือซอสพริกนะใส่ไข่กระทะ
ดูคอม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แซ่บบ่จ้าแซ่บที่ดีจ้า อยู่ในเมืองอะครับผม ในเมืองเขาเรียกตำบลอะไรนะ ตาม
เสบียง
เสดียง
ฮะ
เสบียง
เสลียง
เสบียง
เสดียง
เรียง
เสดียง
เสบียง
อ๋อ ตำบลเสดียง
แยก ตรงไร่ยาสูบ
อืม
ตรงแยกไร่ยาสูบนะครับ ตอนนี้กินอาหารเช้าอยู่ที่ร้านอะไรอะแม่
บ้านกาแฟข้างโรงแรมฮอปอินค่ะ
บ้านกาแฟ
อ๋อ
ไข่
ร้านกาแฟ บ้านกาแฟข้างโรงแรมฮอปอิน
เอาไข่มาแล้ว
ขอบคุณครับ อุ้ยถ้วยน่ารักจ้ะ เหมาะกับคนน่ารักน่ารักแบบหนูเนาะ <laughs> พี่เมย์มองค้อนใส่หนูลูกเพจขอฟ้องหน่อย
เอายะเอายะ
เวลาพูดว่าหนูสวยอะไรเงี้ย พี่เมย์ก็ชอบมองค้อน น้องเมย์อย่ามองค้อนน้องเต้ย
ห่วงไงห่วงไง
หน้าก็เหมือนฮวกอยู่แล้ว
<laughs> ห่วงอ่ะ
อ้าว เห็นไหม
<laughs> อืม
ลูกเพจฟ้อง
เดี๋ยวไม่เจอแค่คอมเมนต์นี้นะ ห่วงไงลูกเพจ เดี๋ยวหนุ่มๆมาแซว
<laughs> ไม่มีเลข13หลักเขาไม่มี ถ้ามีเลข13หลัก โอ้ยไม่ยาวมันจะถึงป่านนี้หรอกลูกเพจค่ะ
อืม ไม่ปล่อยนะ
ถ้ามีเลข13หลักนะ วาร์ปไปเจอเลย ยังมาเจออยู่นี่ค่ะ
อืม
ไม่ใช่เลข13หลักเลยแม่เล็กบอกว่า
ได้ไหม
มีใบเกิด
มีใบเกิดแต่เราไม่มีไม่เห็นไง
แต่เราไม่เห็นไปที่อำเภอ
ไม่เห็น
ไปที่ทะเบียนแล้ว อ๋อแต่ยังไม่ออนไง
อืม
<laughs>
อืมเฟล spoil อ่ะ
สปอย
แต่ปล่อยเองไม่ได้นะ
อืม
ใบเกิดไม่ชัดเจนจากที่เราคุยมาตอนข้างต้นน่ะ
กินไม่กินเลย
ต้องบอกว่ารอลุ้นต่อนี้
ไม่รู้
มีคำถามอะไรอีกของเคสน้ำผึ้งอ่ะอยากให้เต้ยไปตามหาจากตรงไหนอีกไหม ใครดูเทป
น้ำก็มีนะ
<coughs> ที่ผ่านมาแล้วแบบมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนไหมฮะ
น้ำก็มี
ลอยไม้ลอยครับ
FC เพชรบูรณ์เยอะไหมเนี่ย
ยากสุดแล้วมั้ง
10 บาทจ้ะ
ยาก FC เพชรบูรณ์เยอะไหมพี่เมย์ถาม
ขอเสียงหน่อย
มาหาหน่อยพี่เมย์บอก
กระหน่ำมาเลย
มาเลี้ยงข้าวหน่อย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้
ส่งไปให้ลูกๆดู
เดี๋ยวก่อนดีแล้วที่บอกเพราะหนูจะได้ทำหน้าสวยๆ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แม่ให้หนูแอปหน้าสวยๆก่อนนี่ โอ้เดี๋ยวถ่ายอ้าปากไปลงแล้วอายเขา
ลงถ้าลงโพสไม่เป็นก็ส่งไปให้เพื่อนให้อะไรในกลุ่มเนี้ย โอเค1 2 3
โอเค
เนาะ
เจ้าของร้านบ้านกาแฟ
แต่คนไม่ค่อยรู้จักหรอก
ขอถ่ายรูปนี่มากินกันเยอะๆ
ร้านตรงนี้ต้องบอกว่าอยู่ร้านต้มเลือดหมูติดกับบูรพาหรือว่าฮอปอินอะไรแค่นั้นนะ เขาก็จะรู้
อะไรคือบูรพาล่ะแม่
โรงแรม
บูรพาอยู่เนี่ยค่ะ
แยกบูรพา
โรงแรมบุรพา
อ๋อแยกโรงแรมบูรพาอยู่ติดกับฮอปอินเลยข้างๆโรงแรมฮอปอินเนี่ย
โรงแรมบูรพา
น่ารัก
แต่ว่าก่อนนี้ป้าเคยขายตั้งแต่สมัยท่านสมัครนะ ท่านสมัครมีไง
สรุปแล้วเจอไหมยังไม่เจอ
อืม
แล้วตอนนี้ เลิกไป ให้เขามาเช่าแล้วตอนนี้โรงแรมนี้มาเปิดมาเกิดใหม่ไง
อ๋อ
เกิดใหม่เขาเลยมาบอกว่าให้ช่วยขายอาหารเช้าให้หน่อยก็เลยขายอีกหอบสังขารขาย
อ๋อ
แรกเลิกไปแล้วหยุดไปแล้วให้เขาเช่า พอดีเขาออกก็เลย ว่านักขายกาแฟอย่างเดียว ทีนี้เขาโรงแรมเขามาบอกให้ขายอาหารเพราะว่าเขามาพักแล้วไม่มีอาหารไง
อ๋อ
ก็เลยเอาขายก็ขาย
ก็ดีนะนะ
ตอนที่กีฬาคนพิการอ่ะโอ้ย เยอะ โต๊ะไม่พอนั่งแต่ของเขานั่งรถเขาเองไง นั่งรถเข็นเขาเอง
อยู่ตำบลเสดียงใช่แล้ว เรื่องแม่เทพถึงไหนแล้วกำลังประสานเรื่องตรวจ DNA อยู่ครับผม เดี๋ยวถ้าได้เรื่องยังไงแล้วก็ต้องดำเนินการต่อแล้วก็ไปแจ้งทางพี่นุกกี้นะครับ
เวลา
ประสานเรื่องตรวจ DNA นี่ไม่ใช่พาแม่เทพไปตรวจ
ฮะ
DNA กับญาตินะหมายถึงว่า ญาติที่เราเจอเนี่ย เป็นลูกสาวคนโตของพี่ชายคนโตของแม่เทพ
อืม
ใช่ไหมใช่ ไม่รู้ว่าจะตรวจกันได้หรือเปล่าเนี่ยต้องประสานแล้วก็ เดี๋ยวได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วต้องไปดูกันอีกทีนะครับ
ดูเต้ยกินข้าวน่าอร่อย ปากเคี้ยวไม่หยุดเลย
แต่ก็พูดไม่หยุดไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แม่ขำนะ
อันนี้มโนอันนี้มโน
เอ๊ะเอาลบเม้นทำไมอ่ะ ป่านนี้เขาจะมีลูกหลานแล้วภาวนาลูกหลานหรือคนที่รู้จักเห็นด้วย เนาะ รีบๆไปหน่อยอยากดูแล้วกินเยอะเดี๋ยวง่วงนะ อันนี้คอมเมนต์นะคะ ไม่ลบคอมเมนต์อันนี้เห็นได้เลย ลำกอดเจ้าน้องเต้ย
ไหนโชว์สิคอมเมนต์
เห็นว่าคุณยาย่ายาย่า
อ๋อ คุณยาย่า
นี่ป้าถามเด็กๆหน่อยไอ้ TikTok ป้าเนี่ยมันเป็นไรมันถึงมันอยู่ๆมันไม่ติดอ่ะ
แอปมันต้องลบแล้วโหลดใหม่หรือเปล่าครับ
เหรอ
ครับลองลบแล้วโหลดใหม่ก่อนนะครับ
ลบยังไง
โอ้โหให้เขาด้วยนะ
หนูส่งเรื่องไป แต่ ไม่มีชื่อพ่อแม่อ้าวแล้วมีเบาะแสอย่างอื่นไหมล่ะครับ
ออก
ให้ลูกสาวทำลูกสาวทำก็ทำหมดได้
น่าจะลองลบแล้วโหลดใหม่นะครับ
เน็ตหมดหรือเปล่า
ไม่ลบแอปก็ไม่ได้
เน็ตหมดหรือเปล่า อ้าว
550 คนไม่อยู่รอจนแบบไปตามเบาะแสเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวลงไลน์ก่อนก็ได้นะ
ลงอีกเปล่า <laughs> รอก็รอใจจะขาดแล้วเนี่ยความดันคุณป้าคนนั้นกินยาความดันหรือยัง ที่บอกลุ้นจนความดันจะขึ้นอ่ะ
ดูไปดูมาน้องเต้ยก็สวยเหมือนกันนะแล้วที่ผ่านมามองกันเป็นอะไร งง
แฟนฟอร์ม USA Hi
Hi USA
ดูไปดูมาน้องเต้ยก็สวยเหมือนกันนะ <laughs> ดูไปดูมา ไร้ร่องรอยขนาดนี้คุณน้ำผึ้งอาจไม่อยู่แล้วเพราะเห็นเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ในการทำงานต่อไป ติดตามตลอด
นี่เขาอิ่มกันหมดแล้วอะ
เวลาทำภารกิจเสร็จร้องไห้ตลอดเลย
เต้ยมัวแต่พูดแป๊บนึงนะ แม่คิดตังค์เลยก็ได้จ้า
ชอบรายการนี้มากมีตำแหน่งว่างไหมคะ
เหลือตำแหน่งแฟน วายปลอมมากเลยอะ
เอาวะ อยู่แถวไหนคะจะไปขอถ่ายรูปด้วยอยู่ตรงข้างฮอปอินในเมืองเนี่ยครับ ตำบลสะเดียงอ่ะ
อันนี้ตำบลในเมือง
ฮะ
ในเมือง
อ่า
ตำบลในเมือง
ตำบลในเมืองใช่ไหมอ๋อตำบลในเมืองข้างฮอปอิน
อ้าว
ส่วนมากบางคนไม่ค่อยรู้จักฮอปอินนะ
โรงแรมบูรพาอ่ะ
ติดกับบุรพาฮอปอิน ไข่กระทะสองเนาะ
กระเป๋าตังค์อยู่ ก็เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะลูกเดี๋ยวพี่ไปสตาร์ทรถ
ฮัลโหล ฮัลโหล เจ๊งเลยจริงๆด้วย พังละฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนแล้วกัน
เจ๊หน่อยสิ
ให้มาดูกินข้าว <laughs> มาทักทายก่อนเฉยๆสี่แยก
มันถ่ายมาแล้วมันไม่รู้จัก
แม่ ลูกเพจถามว่าใช่สี่แยกไล่ยาสูบเพชรบูรณ์ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
นะคะ
ฮะ แม่เขียนให้หน่อยได้ไหมมีไหม ไม่มีไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไร
พวกเรา มันมืดมันเรื่องไม่รู้ โทรมาจะรีบเช็ค มืดไหมอ่ะตรงนี้นะ
เอาเดี๋ยวก่อนดิ
อ่ะคุณแม่อยากถ่าย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยังคุณแม่เขากำลังทำอยู่
เขากำ ลังวิดีโออยู่ เข้าไปเฉยเลย
ได้ไม่เป็นไร หมายถึงว่าหนูกินน้ำอยู่
อ๋อ
โอเคบ๊ายบายไปแล้วลูกเพจเดี๋ยวเจอกันตอนไปคุยกับ คนที่ อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นนะครับเคสพี่น้ำผึ้งไม่รู้จะเจอหรือเปล่าลุ้นพร้อมกันนะเดี๋ยวแป๊บนึง